บายดีพี่น้องมีโอกาสสันส้นๆจากอัดจากสองสามนาทีอย่าก้าวคำนุนใจเนาะการเดินกับพระเจ้านี่ให้เขาเดินด้วยความเสือแท้ถ้าเขาบบเดินด้วยความเสือมันจะหัวใจของเขาเนี่ยม,มันจะขาดกําลังและความยินดีในการเดินการรับใช้พระเจ้าฉะนั้นความเสือนี่มันบ่มเป็นเรื่องเรื่องความรู้สึกมันบ่มเป็นเรื่องสภาพการสถานาการณ์ของชีวิตเนาะมันบ่มเป็นเรื่องอารมณ์ความเสือนี่นะ so นั้นเป็นการคว่มเสื่อมมันเป็นคว่มเสื่อมแบบเป็นแบบการวางใจเป็นการตายใจในพระสัญญาในพระเจ้าในตัวพระเจ้านั่นเองเส้นอย่างนุนใจพวกเขาในการรับใส้พระเจ้าบว่าจะเป็นการนมัสการการอธิษฐานการสมาธิธรรมทีมงานอันไนก็แล้วแต่นะให้เขาทั้งหลายที่จะเอาหัวใจของเขาและเอาทุกสิ่งอย่างเขาจดจ่อที่องค์พระเยซูคริสต์เนาะประว่าสภาพการนี่มันจะเป็นอยู่ในลักษณะใดก็แล้วแต่ พวกเขาก็กห้ในความเป็นจริงว่ามนุษย์แต่ละคนการงานหน้าที่ตําแหน่งกลุ่มก้อนการรับใช้ในคิจจักในเมตทุกด้านนะท,ทุกทภาคส่วนทุกด้านของสวิตมันมีการเปลี่ยนแปลงมันบบมีสิ่งหนึง่งสิ่งใดในโลกนี้มันจะตั้งมั่นคงเนาะในในสภาพการในสังคมในในจุดแดกแล้วแต่ฉะนั้นสิ่งที่เฮาจะจดจอนี่เฮาต้องจดจอที่พระเจ้า เขาต้องตายใจแล้วเขาวางใจกับพระเจ้าในการรับใส้พระเจ้านะในบางครั้งนะ้าเขาเอาเอาหูเอาตาเอาความรู้สึกของของการเป็นมนุษย์นะของเนื้อกายของเขานี่ไปวัดแท้ไปพิจารณาไปสังเกตนียเขาจะท่อใจเขาจะขาดกําลังเนาะะนันะ เขาการเดินกับพระเจ้าความเสื้อเขาอยู่ในจุดใดเขาก็ไปตามกําลังความเสื่อที่พระเจ้ามอบหมายให้บัวจะเป็นกําลังความสามารถของประธานที่พระเจ้ามอบหมายประธานกินเฮาในในจุดใดเขาดําเนินไปในจุดนั้นเขามีน่อยเขามีห้าเขาก็ไปห้าเขามีสิบเขาก็ไปสิบเขามีร้อยเขาก็ไปร้อยเนาะเขาจะบวบวบไปเปรียบเทียบเขาจะบวไปเขาจะบวไปแบบเอาก <g cled live gettable> ุมก้อนหรือว่าเอา ในจุดใดจุดหนึ่งที่มาเปรียบเทียบเพราะว่า,าการที่พระเจ้าทรงทํางานที่พระเจ้าทรงเอิ้นทรงทรงไส้แต่ละคนแต่ละกลุ่มแต่ละจุดนี่มันมันบ่มเหมือนกันเนาะฉะนั้นถ้าพราตั้งหลายเข้าใจในการทรงเลือกทรงเอิ้นของพระเจ้าเข้าใจในของประทานและพระลใจที่พระเจ้ามอบหมายแก่เฮาหนะพี่น้องกระทาไปเลย จะลายจะน่อยมีสิบมีซามีหาสิบมี้อยมีเท่าไหร่ก็แล้วแต่พี่น้องเอาไปสุดๆกับพระเจ้าเลยและพี่น้องจะมีความยินดีในการเดินกับพระเจ้าอันนี้เคล็ดลับสิ่งหนึ่งที่คน้อยเองรับไส้พระเจ้ามาคนได้เบิ่งในจุดนี่ถ้าเฮาจะเบิ่งว่าโอ้อา่ากุมนั่นกับไนคนกับเฮางานการซุ่มนุมการสั่งสั่นอะไรก็ล้วแต่งานฟื้นฟูหรือว่างานสมัคีธรรมคือว่าบทอื่นคัดกนบเฮาเฮาฮาบเปรียบเทียบเนาะเพราะว่า สิ่งที่สําคัญเลยนะเขาต้องการมีเท่าไรเขาก็รับใช้พระเจ้าสิ่งทีสงสง่สิ่งที่สาคัญเลยคือว่าหัวใจของคนหิวกระหายอันนี้คือสิ่งที่ป่าถนาอยากพบกับคนที่หิวกระหายพระเจ้าถ้าคนที่หิวกระหายพระเจ้ายังสุดๆนี่นะมีหามีซิบมีเศ้าเท่าไรก็แล้วแต่มันมวนซึนตลอดมันตื่นเต้นตลอดมันมันเป็นอันหนึง่งอันเดียวกันการสัมผัสการทรงสถิตของพระเจ้าเนี่ยมันล้นไปเลยนะ มันมีกําลังที่แปลกหลาดและมีความยินดีที่มันบวสามารถทีท่พิทที่จะบรรยายอธิบายได้แต่ว่าถ้าจะมาเป็นร้อยเป็นพันแต่ว่าแนวคิดจิตใจกระบวถืกต้องปองดองกันละไปมันมีความสงสัยมีการคัดแยงมันกระบ,บุมีคุณประโยชน์อะไรแต่ว่าเมื่อถ้าจะน้อยก็ให้เต็มล้นด้วยความหากถ้าจะน้อยก็ให้เต็มล้นด้วยกำลังเต็มล้นได้การเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะแล้วพี่น้องจะเห็นการทรงสถิตการเคลื่อนไหวของพระเจ้าแบบ แบบมันเป็นท้ามันเป็นอย่างนี้แหละถ้าคนเขามันผูกพันกันเป็ดอันเดียวกันแล้วรับใส้พระเจ้าม,มาสการอธิษฐาน,นไ,าไปน้ำกันนี่มันอูลอยไปเลยแบบมันมีความยินดีทีแบบ โบ่จักสิอธิบายเนาะขอพระเจ้าทรงให้กำลังทุกคนในการเดินกับพระเจ้าต่อไปโบยุดบ่ย่างพี่น้องจะอยู่ในจุดใด็แลวแต่มีหลายมีน้อยมีท่าใดดำเนินต่อไปวางใจกับพระเจ้าต่อไปนำมัสการสแสดงหาพระพักของพระเจ้าต่อไปหิวกระหายพระเจ้าต่อไปแล้วพวกเขาจะขับการเติมเต็มด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าด้วยกำลังด้วยความยินดีย่างเป็นแบบห้าฝนที่พ่กคาดสายจากชิดของเฮาเนาะขอบคุณพระเจ้าเพระบริเทศสามทิศแล้วอยู่ทีบ่บวตรมันเหมือนเดิมมันอั่งอยู่ในหัวใจมันมันล้นมันใหม่ ไในหัวใจมันอยากอยากระบายมันอยากเปิดออกมามันอยากเทออกไปเนาะปรปลว่าคำในเบ้านมันมันตื่นเต้นที่มันบจักษสิอธิบายขอพระเจ้าได้หักเกียรติเอเมนพบกันไหมในโอาก,กาสหน้า